อันนี้นะคะเด็กนะคะที่บอกว่ากลัวมากเลยนะคะ กลัวเพื่อนไม่ให้เข้ากลุ่มนะคะ แล้วทำไมนะคะ เราต้องบอกก่อนว่าครูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ชอบเข้ากลุ่มเพื่อนเลยนะคะ ตอนเด็กๆครูก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มีเพื่อนสนิทเหมือนคนอื่นทำไมนะคะ เราถึงไม่มีใครนะคะสักคนที่ต้องเดินด้วยกันกับเรานะคะครูจะเห็นว่ามีกลุ่มนั้นเดิน3คน กลุ่มนี้เดิน2คนคนนี้เดิน5คนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่พอวันนี้ครูตกผลึกแล้วค่ะ ว่าเราไม่มีคนของเรา คุณจำไว้นะคะถ้าเรานะคะเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเขา energy เหมือนเขานะคะ เรียกว่ามีบางอย่างที่เหมือนเขาเขาเรียกพวกเดียวกันเนาะแต่เรานะคะเป็นมนุษย์ที่เกิดมาไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เราเลยไม่มีคำว่าพวกนะคะ เราเกิดมาเพื่อโดดเด่นค่ะ คุณรู้ไหมคะคนที่เดินกันเป็นฝูงนะคะ คุณจะเห็นคนคนนั้นไหมให้คุณสวยสะดุดตาไงฝูงนั้นก็กบคุณนะคะ การที่คุณได้เดินคนเดียวคุณคิดไว้เลยว่าเป็นโชคดีของคุณแล้วนะคะ คุณสวยหรือไม่สวยคนก็เห็นคุณนะคะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าใครไม่ให้เราเข้าฝูงเขานะคะ ให้ดีใจไว้ค่ะว่าเราเป็นหงส์นะคะ ไม่ใช่เป็นกาค่ะ